พี่น้องเอ้ยเลี้ยงปลาในโอ่งแดง เฮ็ดให้เป็นประโยชน์พ่อใหญ่เพิ่นเปล่งน้ำออก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องป้องไป ปลาไหมโอ้ย หลายคักหลายแน่
แม่จีบปักม่วงได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
เอาพี่บอก
มาดูปลาพี่น้อง
เอามาของพี่ที่หาเจออยู่ที่พี่แคท
ปลาตัวใหญ่ๆ ปลาเข็งนี่แต่แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่ขอจับได้ไหมอ่ะ
จับไม่ได้หรอกลูก
มันจะต่อย เพราะว่ามันมีอันนั้น
มันเป็น
มันมีค่ามันมีแหลม
อุ้ยมันจับไม่ได้เลยปลาตัวใหญ่
มันมีแหลมแม่เพราะมันเพราะว่ามันตรงนี้มันแหลม
อืม ใช่ใช่
แต่มันมีคราบด้วยเจ็บ
อืม เบิ่งพุ่นน่ะ
แล้วโดน จับมันเจ็บมันจะเจ็บมาก แล้วมันมีไฟเป็นหนามไหมอ่ะ
จับได้ไหม จับดูสิ อุ้ย
อ้าวไอ้ไอ้ไอ้
อืม ก็อยากจับให้ดูอยู่หรอกแต่ว่า กลัว
มันผ่าออกไปก่อนนะ แป๊บเดียว
กลัว
อืม
กลัวปลา
กูจะ เอาหมอนแล้วความพัก
ปลาเข็งพี่น้อง ย่านแผงมัน
ไม่ต้อง
เลี้ยงแน่นองแดง
จับจับมือให้นะ
เขาท่าอยู่ตัวละ
ที่มันเอียบอกว่าบอดีมดีจะพูดจับบักมือมาให้
เออ เออ
บอดีม นั่งแม่บอก
อืมอืมพี่น้องเอ้ย เบิ่งปลาเบิ่งตัวปลา เอาตัวใหญ่ๆมาดู
อ่ะอ่ะจับเลยตาจับเลย
อืม
เงียบ
อืม
เล่นออก
จับไม่ได้
จะจับไม่ได้เพราะว่ามันตัวใหญ่โอ้
อืม มันตัวใหญ่มาก
จับได้แล้วกระโดดแล้ว
อืม ตัวปลาพี่น้อง
ที่อยากกระโดดลงน้ำ
คุณน่ะ
แม่แพทย์ออกไปจะกลัว
จับปลาก็เลยบ่ได้อัน
นี่มัน
อืมตัวปลาพี่น้องป้องไป
นี่ค่ะค่ะ เขาจะปลาตกสีแดงค่ะ
นั่น
เย็นนะ สีแดง
จับบ่ได้ดอกมือเปล่าอย่าไปคิดว่าอยากจับ ตัวใหญ่ดี
เมื่อนั้นจะทำตาหยุดลงนั่งตรงนี้ดีกว่าเพราะได้
อืม